สวัสดีค่ะคุณย่า
วันนี้ขายอะไรอะคะ
ไม่เห็นเหรอ ถามแปลกๆ เห็นก็เห็นอยู่ บาร์บีคิวของโบนัสลูกค้าเยอะแล้วต้องรีบหน่อย สาหร่ายของเทนนิส สั่นหัวด้วยยางโรลิต้าจะได้สนุกลูก
ค่ะ
จะจะสั่นนานไหม
สั่นดีเดี๋ยวคุณย่าด่า
เซ็ต
โอ้ กระดูกคอเคลื่อนแล้ว
จะอ้วนจะผอมเดี๋ยวไปบอกเพื่อนๆนะลูกวันนี้ย่าขายเฟรนช์ฟรายผงเขย่านะครับ
ครับเดี๋ยวไปตามคนมาให้
ครับ แล้วรู้หรือยังมันมีรสชาติอะไรบ้าง
รู้แล้วครับ
ทอดเฟรนช์ฟรายเนี่ยต้องใช้น้ำมันใหม่ๆนะนะจ๊ะจะบอกให้
ยายลิต้าก็ไม่อยู่ต้องจ่ายเงินเองแล้วเนี่ย
เคยคิดจะจ่ายเงินเองบ้างปะนิสัยเนี้ยเลิกซะนะเลิกซะนะสันดานแบบเนี้ย
นิสัยก็พอเออและถ้าวันเนี้ยตอสแป่งมาจะหลอกแผนอะไรดีอ่ะ
ขอคิดก่อน
ไหนเองบอกไม่ชอบหลอกกินฟรีของคนอื่นไงตัวเองอะคิดแผนเลย
<laughs> เป็นแค่กับบางคนเท่านั้น คอมันแห้งขอกินน้ำก่อน เอ็งทำอะไรอ่ะ
หลอกกินของฟรีไง
นี่น้ำเอ็งอยู่นู่นตังมีก็ไปซื้อมา
นี่ลิต้าวันเนี้ยตอดแป่งไม่มากวนใจเองเหรอ
เบื่อมากเลยเนี่ยตามตื้อกันอยู่ได้ก็พอเข้าใจอยู่นะว่าคนมันสวยอ่ะ
ก็ใช่คนมันสวยอะนะนี่ข้าจะบอกเองคนเดียวนะคนตามจีบอะสี่ร้อยกว่าคน
หรออืมนี่คนตามจีบเองหรือฝูงผึ้งบินไล่ต่อยเองฮะเยอะขนาดนั้นอะ
นี่หันมาดูนี่หลักฐานมันฟ้อง
เอลดัก and friend อยู่ไหม
เฮ้ยไปเปิดประตูดิ
เอ็งใช้ใคร
ใช้เองอะ
มีอะไรคุณอ้วน
เฮ้ยหลบไปหลบไป
เฮ้ยจะพยักหน้าทำไม
จะบอกว่าขายเฟรนช์ฟราย
เออก็แค่เนี้ย
เฮ้ยเฟรนช์ฟรายอะไร
เฟรนช์ฟรายเขย่าใส่ผงตามใจคุณ
เออ เดี๋ยวมันเหนื่อยมันก็หยุดเองแหละ
เฮ้ย ไม่มีใครห้ามหรอเมื่อยแล้ว
ก็หยุดดิ
เออ
เออ เดี๋ยวตามลงไปตังค์ไม่มีแล้ว
กินฟรีได้ปะอ้วน
ได้
จริงเหรอ
ร้านอื่นโว้ย ไปคุยกับถังขยะหน้าห้องไปกินฟรีอ่ะ
เอ้า <laughs> ถามดีๆให้ไปคุยกับถังขยะนางเป็ดไปคุยสิ
ไล่เฮ้ย คนบ้าอะไรไปคุยกับถังขยะ
เฮ้ย วันนี้ขายฟักเขย่ารีบลงไปกินเลยนะ อยู่ร้านติน
มันพูดว่าอะไรอะเยเล่เมื่อกี้
มันบอกว่าระวังเขม่ารถสิบล้ออ่ะมันเยอะ แล้วก็ใส่แมสไปด้วย
ใช่เหรอ
ก็ใช่ดิ หูข้าได้ยินมาแบบนั้น
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับร้านตินอะประโยคสุดท้ายเนี่ยข้าพอฟังรู้เรื่องอยู่นะ
เขม่าควันของรถสิบล้ออ่ะมันลอยไปที่ร้านตินต้องระวังด้วย
ถึงว่าสิ เออ ถ้าไม่ได้เองนะ ฟังไม่รู้เรื่องเลยจริงๆ
ธรรมดานะ ใครๆเขาก็เรียกว่าเจเอลโรคนหูทิพย์
อันเนี้ยเชื่อเลย ขนาดเมื่อกี้อะนะ กายพูดเร็วขนาดนั้นอะเองยังฟังรู้เรื่องเลย
เอ้ย ก็บอกไม่ต้องชม
นะ
ขอบคุณนะครับที่มาส่งพวกเรา ปิดเทอมแล้วทำไมยังต้องใส่ชุดนักเรียนอยู่อ่ะ
มันเป็นสไตล์เข้าใจเปล่า อืมนั่งก่อนดิแตง เฮ้ยช่วงเนี้ยเบื้อกหายไปเลยอ่ะ
ไปบ้าเรียนภาษาอังกฤษอยู่ไง มันบอกจะไปเรียนต่อเมืองนอก
เอาอะไรมาพูดมีคนชมเขาหน่อยว่าภาษาอังกฤษเก่ง
เหลิงในใจ
เซ็งว่ะอยู่ไม่ครบแก๊ง
หาอะไรกินดีกว่าตอดปะ
ไป
ต้นไม้ของเราเขียวสดใสดีจริงๆเฮ้ย ต๊อแตงมาทำอะไร
มาเข้าห้องน้ำมั้ง
ห้องน้ำอยู่นู่นไป
เออ ไป
ไป
เฮ้ย มากินข้าวดิ
เอากินอะไรอ่ะ
อ้าว เป็นคนขายก็ต้องบอกดิ ตลกอะไรเนี่ยอ้วน
ขายเฟรนช์ฟรายเขย่ามีหกรสชาติ
ไหนเขย่ายังไงทำให้ดูซิ
เอ้ยพอยังเมื่อยแล้ว
ยังยังยังเอาอีก
เฮ้ยจับกังก็สังกระโดดเป็นลิงเลยเนี่ย
มีผงอะไรบ้างอะ
ขี้เกียจพูดเดินไปดู
เอา
พูดแบบนี้ก็สวยสิอ้วน
ไม่ได้สวยหรอก ไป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 
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับทำไมฮะพูดเสียงดีๆไม่เป็นเหรอ
ต้องขอโทษแทนเจ้าต๊อดด้วยนะครับผม
เอ้ยข้ายังไม่ทันพูดอะไรเลยนะ
ได้ข่าวว่ามีไก่ทอดเหรอครับ
ลูกตาดูด้วยเนี่ยเฟรนช์ฟรายเพิ่งทอดมาเนี่ยร้อนๆเลยกรอบนอกนุ่มในสั่งกันกี่ถ้วยดีจ๊ะ
ของแป๋งต้มยำครับ
น้ำใสหรือน้ำข้น
น้ำข้น
ไปตลกกันทางนู้นไป
ส่วนของต้นนั้นเอาข้าวโพดเอารสข้าวโพด
เอารสต้มยำ
โอ้ยเด็กสมัยนี้พูดอะไรก็ไม่รู้ เจ้าตอดข้าวโพด เจ้าแป๋งต้มยำ เสร็จแล้วก็เหย่าได้ เสร็จเรียบร้อย พร้อมรับประทานแล้วค่ะ เสร็จแล้วต้มยำเขย่าข้าวโพดต่อ เสร็จแล้วข้าวโพดโอ้หอมมากเลย มาเจ้าอ้วนไปเสิร์ฟครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วลูก
อันไหนข้าวโพดครับ
อันนี้ข้าวโพดครับอันนี้ต้มยำถือดีๆนะลูก
ครับ ได้แล้วแป้งต๊อด
เฮ้ยต้องตอดแป่งดิ
อืม
อ้วนเฟรนช์ฟรายมันต้องคู่กับน้ำอัดลมอ่ะจัดมาดิ
เอากี่ขวด
ลองนับดีพวกข้ามีกี่คน
หนึ่งคนไปแล้ว
เอ้ย สองคนดิ
โอเคเคเค
เจ้าอ้วนสักวันต้องโดนจับนะ
อืมอย่าไปทำมันเลยเดี๋ยวไม่มีของกิน
ต้มยำนี่มันแซ่บจริงๆนะเพื่อนตอดเองดูนี่
ยอมไม่ได้เว้ย ระดับพี่ต๊อดต้องเยอะกว่า
ไหนอร่อยปะตอดชิมดูดิ อืมหวานเนี่ย นั่งมองข้ามไหมอ่ะทำไมไม่กิน
พอข้าจะจิ้มเองก็ปัดพอจะจิ้มอีกก็ปัดอีกแล้วข้าจะกินยังไงวะ
กินดิตอด
แน่ปัดอีกแล้วสักวันจะเลิกคบกับเองว่านะมาเด็ก
ได้รอแป๊บ มาแล้ว
เฮ้ยวางดีๆสิลูกค้านะเนี่ย
ไปแล้ว
เอ้ยมันสดชื่น
ตอดกินเด็
ขอบใจ
อืม อืม
อยากกินมากนะใช่ไหม กินคนเดียวไปเลย
เอ้า จะกินคนเดียวหมดไหมเนี่ย นิสัยแบบเนี้ยชอบโมโหร้ายกับเพื่อน ไปเลยเผื่อน้องลิต้ามาข้าจีบคนเดียว
ไม่ไปเว้ย
กินด้วย
เอ็งกินเยอะแล้ว
ข้ากินด้วย
สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีจ้ะจะอ้วนไปบอกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กินอะไรดีอ่ะ
คุณย่าขายเฟรนช์ฟรายไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงแล้วถามเราทำไมอ่ะ
เอ็งพูดดี
ไม่อ่ะแต่คุณย่าด่าเอ็งก็พูดดี
ไม่อ่ะข้าอยากเป็นคนดีในสายตาคุณย่า
ซุบซิบอะไรกันเนอะเร็วๆสิคนอื่นรอเป็นร้อยเลยเห็นไหม
ของหนู บาร์บีคิว
เอวนิดสาหร่าย
ได้เลยจัดให้
เข้าแผน
เฮ้ยตอนแตกนั่งรอเลย นั่งรอน้องลิต้าอยู่อ่ะ
อุ้ยเขาไม่อยู่
ไปไหนอ่ะ
ไม่รู้
เอ็งต้องรู้ดิจะหลอกพวกมันน่ะ
เออเออลืมไปลืมไปขอโทษขอโทษ
ไม่รู้ก็กลับไป
เฮ้ยรู้ดิทำไมจะไม่รู้
รู้ก็บอกมา
เอางี้ป่ะข้าสองคนอะอยากช่วยพวกเองน้องลิต้าชอบไปสวนสัตว์มาก
ช้างม้าวัวควายอ่ะ
แม้กระทั่งเป็ด
เขาก็ชอบดู
อืม
เอ๊แต่พวกข้าไม่มีบัตรอ่ะ
มีดิพวกข้าสองคนเตรียมไว้ให้เองกับน้องริต้าแล้ว
โอ้ยแต่ เอ้ยจะให้ก็ปล่อยดีเดี๋ยวขาด
มาลีมาลี
อะไร
มาลี
ดีเอามา
เออเดี๋ยวข้าเลี้ยงเฟรนช์ฟรายพวกเองก็แล้วกันอ้วนเก็บตังค์
เฟรนช์ฟรายถ้วยละยี่สองถ้วยก็สี่สิบน้ำสิบบาทสองขวดยี่สิบ
ของพวกข้าอีกสองถ้วยสี่สิบน้ำอีกสองขวดด้วยยี่สิบ
รวมของเทนนิสกับโบนัสก็ร้อยยี่สิบ
เฮ้ยแปงจ่ายไปลงทุนหน่อย
โอ้ยาจกซอสอยากจีบสาวแต่ตังค์ก็ไม่มี ร้อยยี่นะอ้วน ไม่ใช่แบงค์ปลอมเว้ยไม่ต้องส่อง
แล้วน้องลิต้าอยู่ไหนอ่ะ
อืมอยู่บ้านมั้ง
ไม่เป็นไรพี่ต้อนรอได้
ไปแล้วนะตัวมีสองใบข้าไปดูกับนางลิต้าโว้ย
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้หรอกอ้วน
เฮ้ยเอาน้ำไปด้วยแบงค์
โอ้ยมีบัตรสองใบโว้ยไปหาน้องลิต้า
หยุด
ตัวนี้มันซื่อบื้อหาไม่เจอหรอก
ไปไหนของมันเนี่ย มันต้องไปตรงนู้นแน่เลย
บอกแล้วไงครับท่านผู้ชมมันซื่อบื้อ
สวัสดีค่ะคุณย่า
วันนี้ขายอะไรอะคะ
ไม่เห็นเหรอ ถามแปลกๆ เห็นก็เห็นอยู่ บาร์บีคิวของโบนัสลูกค้าเยอะแล้วต้องรีบหน่อยสาหร่ายของเทนนิส
ของแยมโลอะไรดี
อะไรดีนะ
ยังไม่สั่ง สั่งหัวด้วยแยมโรลิต้าจะได้สนุกลูก
ค่ะ
จะจะสั่งนานไหม
สั่นดีเดี๋ยวคุณย่าด่า
เซ็ต
โอ้ กระดูกคอเคลื่อนแล้ว หอม
หอมมาก
อ้าวพวกเธอมาทำอะไรกันอะ
สั่งของกินอะดิ
เออเจ้าของมาดีแล้วลูกไปเสิร์ฟทีลูกมา
ครับ
หอมมาแต่ไกลใช่ไหมน้องสาว
ใช่จ้ะพี่สาว
อ่ะได้แล้วพวกเธอ
ขอบคุณ ของตัวพี่นั้นเป็นสาหร่าย
ของน้องสาวนั้นเป็นอะไรอ่ะลืม
บาร์บีคิวไง
อ๋อ บาร์บีคิวเป็นไก่หรือหมูนี่
น่าจะเป็นปลาหมึก
ไม่ใช่ เป็นปลาทู
แสดงว่ามันมีสองตัว
ถูกต้องเพราะมันเป็นทู
เฮ้ย นี่คือสาหร่ายซาบารูซิท่าไม่ได้หาได้ง่ายๆนะ
ไม่ใช่เขามีแต่สไปรูลีน่า เอ็งกินยาถ่ายเหรอสบายหรือสิท่า
พูดแล้วมาทันที
หืมกายเอาน้ำมากินทีดิยังเหม็นเลยตังจ่ายแล้วนะ วันหลังเอ็งกินน้ำหอมบ้างนะ
ทำไมอ่ะ
ตดจะได้หอมหอม
คนบ้าอะไรกินน้ำหอม
คนบ้าอย่างเอ็งไง
ขอบคุณ
อืมอืมนางเป็ดแต่แผนเราใช้ได้ผลนะ
เราจะเดินสายนี้กันอีกนานไหม
เล่นมุกอะไรของเอ็งเนี่ยสายไหน
ก็ที่ชอบหลอกกินของคนอื่นฟรีอ่ะมันไม่ดีนะคะท่านผู้ชม
แล้วเอ็งทำทำไม
ก็มีลูกน้องชั่วๆอย่างเองไง แต่สาหร่ายมันสบายดูสิท่าจริงนะ
อย่าบอกนะอย่าบอกนะนางเป็ด กลิ่นบาร์บีคิวยังช่วยได้
ของแยมโลกินรสอะไรดี
พร้อมนะริต้า
พร้อมสิ
อ่าของหนูสั่งรถกระบะค่ะ
ส่วนของหนูเอารถพ่วงค่ะ
ตลกอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวย่าเลือกให้เอง แซ่บจี๊ด กระชีส
ไม่เอาอะค่ะหนูไม่กิน
งั้นไม่ขาย
อ่าได้ได้ค่ะ
ของแยมโล แซบจี๊ด ของลิต้าชีส
ยำโลเราจะโยกกันอีกนานไหม
จนกว่าเฟรนช์ฟรายจะได้ที่อ่ะ
ไม่ต้องกินละ
ทำไมอ่ะ
ไปหาหมอก่อน
มาว่างั้นอ่ะ
มีโคลาด้วยนะลูกโคละสิบบาท
ไหนคะ
ในกระติก
หยิบไปดิลิต้า
ยำโลหยิบไปนะ
เอา เอา ไม่มีใครเคารพแล้วตั้งแต่อยู่แก๊งสไปซี่เนี่ยทำศพ
อ่ะแล้วใครจะหยิบไปอ่ะ
ก็ต้องหนูสิคะ
ขอบคุณค่ะไม่ดีลูก
ขอบใจ ชีสน่ากินมากเลยอ่ะ
ไม่อยากจะบอกผงแซบเนี่ยอร่อยจี๊ด
นี่ยำโลดูนะกลิ่นชีสลอยมาเลย
โอ้ชุเจ้าหนูดูพี่นี่แซบจี๊ด
กินเลยดีกว่ามัวแต่โม้
ติดคอติดคอ
เป็นไรอ่ะ
มันสู้มันซ่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ลองบ้างสิ ไม่ห้ามเลยเหรอ
เดี๋ยวเองก็หยุดเองอ่ะ เฮ้ยมันใช้ท่านี้เหรอ เป็นไง
เฮ้ยยอมไม่ได้เว้ย
หอมกินรสอะไรอ่ะ
รสผสมมาดิใส่ชีสกับข้าวโพด
อืมเกลือ อืมมันช่างกรอบดีจริง
ๆไหนกรอบจริงเปล่า
เสียงดังไปถึงท่านผู้ชมหิวกันสิครับ สนุกไหมครับเพื่อนๆหนังสั้นสาตอน
ขายเฟรนช์ฟรายผงเขย่าสู้ชีวิต
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
เฟรนช์ฟรายถ้วยละกี่บาท
อืมแต่กินฟรีอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะ
อย่าลืมกดติดตามเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ